สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาเครื่องทำน้ำอุ่นตัวใหม่ หลังจากที่ผมทำการบ้านมาแล้ว วันนี้จะพามารู้จักกับเครื่องทำน้ำอุ่นแบรนด์ MEX ครับ กับเจ้าเครื่องทำน้ำอุ่นรุ่นใหม่แบบดิจิตอล Crave Series เครื่องทำน้ำอุ่นที่ได้รับรางวัลดีไซน์แห่งปี iF Design Award 2024 โดยคอนเซปต์การออกแบบที่สร้างจุดเด่นจากแสงสะท้อนของการนำแผ่นกระเบื้องมาร้อยเรียง จนเกิดมิติที่โดดเด่นไม่ว่าจะมองมุมไหนก็สวย มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของระบบควบคุมอุณหภูมิน้ำแบบอิเล็กทรอนิกส์ และจอแสดงผล LED ปรับระดับตั้งแต่ 32-48 องศา ไม่ได้สวยแค่ภายนอกนะครับ ภายในก็ยังถูกออกแบบให้สวยด้วย สะอาดตาและคงประสิทธิภาพการใช้งานได้เป็นอย่างดี ที่สำคัญมั่นใจเรื่องความปลอดภัยด้วยมาตรฐานระดับสากลการันตีด้วย TÜV SÜD Standard มาขนาดนี้แล้วแนะนำนะครับ เครื่องทำน้ำอุ่น MEX Crave Series ที่จะทำให้ชีวิต Smart และ Simple ที่สุดครับ นอกจากนั้นเครื่องทำน้ำอุ่นแบรนด์ MEX ยังมีอีกหลายรุ่นที่ดีไซน์สวยไม่ซ้ำใคร ลองแวะมาชมหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ รับรองติดใจแน่นอนครับ